เอาละครับผมสำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเลเวลหนึ่งใน Blox Fruits บอกเลยวันนี้เราทำการสุ่มผลปีศาจฟาร์มเวลครับคุณดูได้ผลใหม่มาอีกแล้วผมเป็นผล rework ใหม่ที่โคตรจะจับจองน่าจับจองมากราคาถูกนะครับผมซื้อด้วย Robux ก็ราคาถูกนู่นนี่นั่นนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยคิตันช็อปขายของแป๊บโอเควันนี้ผมขอเลย สองพัน ไลค์อย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งที่แล้วผมแจกไปแล้วนะคนดูบอกเลยว่าคนดูขออะไรอ้นให้หมดวันนี้อ้นขอ สองพัน ไลค์ต้องได้ สองพัน ไลค์โอเคไหมถ้าโอเคก็ไปดูกันครับ let's go ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคนดู
มีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate แปด
map Blox Fruits และ King Legacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate สิบที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆก็มีเช่นกัน และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลย หน้าตาโคตรเท่ ตอบไวส่งไวไปเลยนะครับผมร้านคิตตันช็อป
อาโลอาโลสวัสดีพวกปีกน้อยทุกคนด้วยนะครับโอ้วันนี้นะอยู่กับพี่เอง KINGNONKD นะครับผมเออดูดิเบคอนพร้อมปีกน้อย
ปีกโคตรเล็กอะ
<laughs> เออว่ะกูเพิ่งมาเห็นครั้งแรกนะนุ๊บเอาล่ะวันนี้เรามาอยู่ในเลเวลหนึ่งมาฟักเกอร์เราจะทำการมาสุ่มผลปีศาจฟาร์มเวลนั่นเองนะฮะแล้วก็รหัสนี้แจกเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงนะครับผมและอย่างหนึ่งไม่ต้องห่วงครับผมรหัสคิตันช็อปยังไม่แจกเองนะครับรหัสที่แล้วแจกไปละขอบคุณมาก สามพัน ไลค์นะครับนี่แหละคุณผู้ชมขออ้นจัดให้คุณผู้ชมอยากได้อะไรอ้นจัดให้กดติดตามกดแชร์กด
อุ๊ย
subscribe กดไลค์กันสิครับแค่นั้นเองโอเคลืมไปกดตามช่องนูเปอร์ด้วยนะโอเคปะเดี๋ยวเรา let's go ดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ผลอะไรกัน มานูเปอร์ลุยกันเลยเพื่อน
โอเค
มาลุยเลยเออเออเออเอ้าเอ้าเอ้าไม่ขึ้นวันนี้เนี่ยเสียงหัวจะแปลกไปขอโทษด้วยเพราะนอนแค่
อ๋อ <chuckles>
สองสาม ชั่วโมงเองครับไปวันเกิดเพื่อนปาร์ตี้นิดหน่อยนะครับผมปาร์ตี้น้ำโค้กกันนิดหน่อยไม่มีอะไรมากซึ่งในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราเนี่ยจะแบบเอาง่ายคืออย่าเอาผลหนามไอ้ผลหนามตึงอยู่ใช่ไหมนุ๊บตึง
โค้กเหรอ? ตึงตึง ตึงมาก
โอเคถือว่าตึงเอาง่ายกูไม่กล้าพูดแล้วว่าผลไหนไม่ตึงนะครับตอนนี้
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวผมบอมก็ตึงอ่ะถูกไหมบอมก็ตึง
ใช่ ๆ ๆ มีผล <chuckles> ไม่ตึงนะ ผลนี้ไม่ตึง <chuckles>
นุ๊บ
อะฮะ
มึงไปเอารหัสอีกรหัสมึงมาสุ่มปะเพื่อน
<chuckles>
กูโนเลยอันนี้จริงๆอ่ะลองกินดูสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนูบนูบอะไรหมดไฟกูโอ้โอ้เออกินหมดไฟดีกว่า
ฮะ มีมีคนให้ผลไฟ
เออโอ้แตงอ่ะแตงอ่ะแตงอ่ะเออมันโยนให้อ่ะนูบโอ้โอ้แตง
อุ๊ย ใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมไฟเป็นงี้วะ
โอ้ eat eat มันบอก eat อ่ะมันบอกให้กินนูบเคเคเดี๋ยวเขาถ่ายก่อนถ่ายโอ้ยเป็นเพื่อนกันเดียวเฮ้ยนูบนะนูบให้ผมด้วยนะไอตัวนูบอะให้ผมนะคนดูเบคอนดิเออมามามากินเลยเพราะว่านูบมันเป็นตัวสีเหลืองใช่ไหมใช่ไหนนั่นน่ะนูบนะนะคนดู
เออ อืมเบคอน เพื่อนรัก ใช่ นู่นแหละ ไอ้ข้างล่างนู่นน่ะ
ข้างล่างนูบ
<chuckles>
โอเคเฮ้ยขอบคุณมากเลยเจ้าอ้วนมาเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่านะฮะต้องขอบคุณจริงๆใส่โค้ดแป๊บหนึ่งเอาวาร์ปกลับมา
ผู้สนับสนุนใจดีไง
ใช่ใจดีมากๆเลย มาคุณผู้ชมใส่โค้ดเสร็จแล้วโอ้ยแต่ก็โอเคนะนุ๊กเพราะว่าผลนี้ก็ rework เนี่ยเออ revamp ทำใหม่นี่ว่านุ๊กอันเนี้ยเฮ้ยดูดิโคตรเท่นุ๊ก
มัน revamp อะ ใช่ เหมือนกิโลไม่ทำใหม่วะแบบถอดผ้าคลุมก่อน
มันดูเหมือนกับลูกไฟมันใหญ่ขึ้นนะนุ๊กใช่ไหมมันดูเหมือนลูกไฟมันใหญ่ขึ้นอะ
ไม่รู้อ่ะมันเร็วขึ้นด้วยนะ
เร็วขึ้นแล้วแบบใหญ่ๆเยอะๆเนาะเยอะๆดิ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยแล้วแบบมันดูแบบใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยคนดูเฮ้ยถือว่าตึงถือว่าตึงถือว่าตึงถือว่าแบบมันยิงได้หลายหลายตัวนะคุณเป็นคล้ายระเบิดด้วยนะครับผมอยากไปฟาร์มตรงนู้นว่ะนุ๊ก
มาฝั่งนี้ดีกว่ามา
ก็ใช้ mastery น้อยเนาะเฮ้ยถือว่าคุ้มอ่ะเอาง่ายคนดูรหัสนี้ผมบอกเลยต้องขอบคุณในตัวนู้นเมื่อกี้เลยที่ให้ของผมจริงๆเพราะว่าผลไฟเนี่ย
ผู้สนับสนุนใจดี
เออถือว่าเป็นผลที่ได้ยากนะนุ๊กแต่เอาง่ายมันเป็นผลที่ฟาร์มดีพอสมควรแล้วแหละเนาะโลเกียด้วย
ใช่ใช่ดีเลยแหละ
โลเกียตีไกลอ่ะคนดูสามารถรัดเวลได้ชิลเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปรัดเวลให้ดูคือดีมากนะครับผมโอเคป้าเดี๋ยวเราไปก่อยก่อนหนึ่งยางยางยางสิบสองอยู่
เออรีบเลย
ด้วย แล้วคือ mastery เขาน้อยนะอันนี้โคตรชอบเลย mastery เขาน้อยนั่นเองนะครับก็คือ max เนี่ยหนึ่งร้อยเนาะที่แบบใช้ได้ skill สุดท้ายนะผมนี่ แต่ว่าเรามาแย่งมันฟาร์มต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
<chuckles> เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น <chuckles>
เจ้าถิ่นเออเฮ้ยเฮ้ยดูมันจะรัดเราเว้ยเฮ้ยมาดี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 เออเจ้าเออมาอันนี้เสร็จปุ๊บน่าจะเปลี่ยนได้แล้วนะ
มันยอมหมดเลยอ่ะ
let's go ปะคนดูเอาไม่โอ้
เท่าไหร่วะ
ยสิบสามละสิบสามละอีกอันเดียว
สิบสาม ไม่ให้ฮะ
มัน
<chuckles>
มันจ้องจะเล่นคุณตลอดเวลาเลยนุ๊กตอนนี้ละลาดเอา
โอ้โห
ละลาดไม่ได้ด้วยโอเคป้านุ๊บเอายังเอา
ยังอีกเหรอ
ยังเออนี่คูณสองแล้วนะนุ๊บถือว่าฟาร์มช้าอยู่นะ <coughs> ถือว่าฟาร์มช้านะนุ๊บอันเนี้ย
อืมอันนี้ไม่ไม่น่าเกี่ยวกับผล <chuckles>
ไม่น่าเกี่ยวผลนะฟาร์มเอาตรงนี้ใช่ไหมเพราะไอ้นี่แย่งใช่ไหม <laughs> เพราะไอ้นี่เลยแล้วผมทำให้ช้าลงโอเคมาเรียบร้อยแล้วนุ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปก่อนลิงกี้ต่อเลยนะครับคนโดโอ้บินไม่ได้วะนุ๊บ
ทำไมอ่ะทำไมบินไม่ได้
เพราะว่า mastery ยังไม่พอไงล่ะ
โอ้นู่น
โอเคป้านุ๊บเสกให้หน่อย มาคุณผู้ชมไอ้พวกลิงลิงกี้โอ้ผมต้อง up นะละคนดูมาเตอร์ไม่ใช่ mastery ดิเออมานะไม่งั้นไม่ได้ละเพราะว่าไอ้ผลเนี่ยเขาบอกว่ากินเยอะนะไฟกินเยอะใช่ไหมนุ๊บคือกินมากอะ
มานา แค่บินเป็นร้อยอ่ะ
เป็นร้อยอ่ะใช่ใช่ใช่ร้อยร้อยโคตรเกินทำไมเยอะจังอ่ะเฮ้ทำไมเยอะจังอ่ะเจ้าอุ้ยอ่ะ
ใช่ปะ <chuckles> กินเยอะไง
โอเค โอเค skill ไอเนี่ย skill X คืออะไรวะผลไฟ
คิวเอ็กเหรอ
เออเสาเพลิงเหรอ
เป็นไฟพุ่งขึ้นนะบอก
ก็ตามที่เด็กๆบอกเนาะว่ามันดีอ่ะ
ก็ต้องให้คนทำแอนิเมชันอ่ะ
ใช่มันมันได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าถาม
มันจะดูมันจะทำได้สมมุติอันนี้มา
ผมได้แอนิเมชันคนใหม่เลยดีเลยแหละแกเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราตีคิงคองเลยไหมนุ๊บ
ได้ได้ได้
ตีคิงคองนะคนดูแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อีกนิดเดียว
มาคุณผู้ชมครับผมตีลิงคิงคองกันดีกว่าดูหน้ามันสิโซโล่ได้ได้อยู่แล้วครับชิลชิลครับผม
โซโล่ไหวไหม เอามันนอนอ่ะง่วงครับเปล่า
มันนอนมันง่วงเออฮะง่วงเออฮะลิงกี้ง่วงเหรอโอ้ damage นี้ผมลืมปรับเลยครับผมต้องเปิดตรงนี้นะมันถึงจะมันใช่ไหมเปิด combo ไงนุ๊บ
ใช่
เขาเรียกว่า heat ไงเปิด heat อ่ะกูไม่โดนสักเม็ด
เอาว่าวอีกอ่ะ
โอ้ว้าวนุ๊บช่วยนิดหน่อยก็ได้นะไม่ต้องช่วยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้วไม่ได้อะไรเลยอ่ะโอ้ร้อยร้อยสามสิบเจ็ดว่ะนุ๊บ
แรงเลย
เพราะว่าอันเนี้ยเรารัดเวลได้เลยเพราะว่ามันสุดอยู่แล้วครับคนดู
มันสแปมด้วยแหละ
แปมได้เรื่อยๆเลยเอ้าแล้วได้ combat เอ้าหาลืมเลย
มาเอา
แล้วก็ได้ Combat Hand เลยฮะเอ้ยโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Water Seven กันดีกว่านะครับผมปะหิวมาม่าแล้วพอดีเลยลุย
รับแอร์ด้วย
โอเค ถึงแล้วนะนูบถึงแล้วนะ
โอเค
เอ็งถึงยังอ่ะ
ถึงละ
มาเดี๋ยวเราจะทำการอัพแต่ผลปีศาจอย่างเดียวนะครับผมคนดูเราจะไม่อัพอย่างอื่นเลยใครจะอัพอย่างอื่นไม่สน no
ไป
โอ้อีกครั้งเดียว
อีกนิดเดียว
ถ้าเกิดได้ fireball นะคือโอเคเลย
อืม
นี่โอ้ mastery ขึ้นรัวรัวโอเค ยอดนะครับผมจึ๊บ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 นี่ เวลขึ้นเวลขึ้นอันตรายเกินคนดูบอกแล้ว skill นี้อ๋อมันคือหมัดนี่ไอ้นูมันคือหมัดเพลิง
ใช่ใช่หมัดเพลิง
โอ้เท่นะแล้วเอฟเฟกต์มันสวยไงมัน revamp มาปุ๊บอะคือคนดูว่าไอ้ content อาจจะเดิมนะแต่บอกก่อนเราได้ฟาร์มเหมือนได้ได้ฟาร์มผลใหม่ไงเนาะนูพูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่อารมณ์ประมาณนั้นเลย
ใช่คือมัน revamp ไปแล้วอ่ะมันไม่ได้เหมือนเดิมนะเออมันตึงขึ้นกว่าเดิมโถใครบอกเหมือนเดิมไม่เหมือนนะครับเท่ขึ้นเฟี้ยวขึ้นนะผม cool ขึ้นกว่าเดิม โอเคมา เอาไปเป็นร้อยเลยโอ้โหเร็วถือว่าเร็วถือว่าเร็วนูบอันนี้จริงๆคือมันใช้ทั้งแบบ skill spam ได้ยาวๆอ่ะไกลๆด้วยนูบเนาะเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยง่ายว่ะแป๊บเดียวผมจะเวลเก้าสิบเลยนูบ
ใช่
เฮ้ยทำไมมันเร็วกว่าผลอื่นวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยจริงนะคุณดูเนี่ยคือไอ้นูมันทำอย่างงี้ปุ๊บผมก็ใส่ยาวเลยเนี่ยโอ้ชิล บอกเลยยิงไกลๆได้ด้วยแน่เป็นไงโอ้โหเฟี้ยวเกินคนดูเฮ้ย skill ต่อไปนี่ไงเสาเพลิงได้แล้วเสาเพลิงแต่กูไม่กล้าใช้
ใช่
อยู่ใกล้ไงแล้วกูตายเลยดูตายแน่นอนอ่ะเสาเพลิงอ่ะนี่
<laughs>
spam skill ไปเดี๋ยวผมจะลองใช้เสาเพลิงสักอันสักครั้งดูแล้วกูไปรับ
อ่าอ่าอ่า
ไปรับ skill มันเองเฉยเลยว่ะนุ๊บตอนนี้เราก็ใกล้จะได้หนึ่งร้อย mastery นะคือฟาร์ม mastery แป๊บเดียวเนาะสลับไอ้ผลแบบพวกแบบตอนแรกๆอ่ะผลแรกๆก็คือมีอะไรบ้างอ่ะนุ๊บพวกหนามพวก bomb ตั้งแต่สมัยแรกๆอะเนาะอัปเดตหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่
มันจะ mastery มันจะน้อยไปคุณผู้ชมแต่ว่าผลที่มาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเช่นฟีนิกซ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันจะเริ่มยากครับผมคุณดูมันจะเริ่มแบบเฮ้ย mastery ต้องใช้สองร้อย สามร้อยอย่างเงี้ยเนาะเรื่อยๆขึ้นไปขึ้นไปอ่ะ
แล้วแต่ระดับผลอะ
ใช่มาเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดมาด้วยผมเนี่ยเลเวลเก้าสิบแล้วไปฟาร์มที่เกาะน้ำแข็งเลยแล้วกันวันนี้เราขอฟาร์มเรื่อยๆได้ไหมเพื่อน
<laughs> รู้พูดอย่างนี้ทุกคลิป
ใช่ไหมอันนี้อันนี้จริงๆอันนี้จริงจะจะฟาร์มจนถึงเกาะไอ้นั่นพอละเกาะอะไรดีวะ <laughs> รูป
<laughs> กระโดดขาวก็ได้นะ
อะไรดี อ่าเกาะหนวดขาวเกาะหนวดขาวนะครับผมก็แป๊บเดียวแหละแค่นี่เนี่ยผมใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะอันนี้ฟาร์มมือด้วยไม่ได้ใช้อะไรครับฮับด้วยนะคนดูใครใช้ฮับบอกผม <laughs> แกงเล่น <laughs> เดี๋ยวคนดูก็ด่านี่ไงไม่อยากไม่อยากเป็นคนดังในช่วงค่ำคืน
<laughs> เออ ดังแป๊บเดียว
ดังแป๊บเดียวอ่ะนี่โคตรตึงอันตรายจัดนี
เออ
่ เอ้านูมันฆ่าเราแต่ผลแสงนะผมดูว่ามันไม่ค่อยเอาเฮ้ยเอาจริงนะคนดูใครว่าผลแสงสวยบ้างคอมเมนต์ดิแต่ผมว่าไม่ค่อยว่ะนูบอันนี้พูดจริงนะเว้ยกูมองว่าไม่สวยอะ
มัน <unintelligible> เวอร์ดีนะ
ไม่ไม่ particle มันดูแปลกๆเว้ยกูไม่ค่อยชอบเว้ย
อ๋อแต่ท่าบินอะมันดู มันดูไม่สวย
เออไอบินด้วยใช่ไหมไอบินด้วยใช่ไหม
มันบินเนี่ยมันน่าเกลียด <chuckles>
เออน่าเกลียดจังเลยเอา
มัน มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะ เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวอะ
เฮ้ยแต่ผลไฟแม่งดีจริงผมว่าโอเคเลยอะสามารถเอ้ยอย่างนั้นเราตีกับกางเกงกางเกงในแมนได้นะอันนี้บอกก่อนว่าตีกับกางเกงในแมนได้แน่นอนนะคุณผู้ชมผมบอกเลย
ใช่ อันนี้ก็จะมารัดเหรอ?
นี่รัดเหรอเอาดิรออะไรอ่ะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้มันฟาร์มนี่นี่
เจเวลเก้าสิบแล้วเหรอนูบตอนแรกกะจะตัดคลิปไปไม่ต้องตัดแล้วคนดูแป๊บเดียวเองอ่ะสี่นาทีเฮ้ยสี่ทีรัดเวลแป๊บเดียวนะผมมาเดี๋ยวเราไปเองไปรอที่กางเกงในแมนได้เลยนูบ
โอเค
โอเคขออีกตัวได้ไหมเพื่อน
นั่นน่ะ ตัวนั้นน่ะ ตรง เนี่ย เนี่ย เนี่ย
อีกตัวได้ไหมอีกตัวได้ไหมเพื่อนเก้า
เฮ้ยอยู่ไหนวะ?
เก้า เราตายไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกมามาเดี๋ยวเราไปเอาเลยแล้วกันน่าจะได้อยู่แหละคนดูไปเอาเลยคือเราไปสู้กับมันเลยแล้วกัน
<chuckles> <chuckles> ไม่คิดอะไรไม่พูดอะ
ฮะ
มันไม่คิดจะหลอกตัวเองไม่พูด
อ๋อเราไม่พูดเดี๋ยว
เออ พูดให้มันจบ
มา
ๆ ไป <chuckles>
ยิงนี่หมัดเพลิงหกร้อยโอ้โห damage หกร้อยนะคุณผู้ชม
อ้าว
มาแล้ว up ก่อนเฮ้ยเฮ้ยจุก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 นี่ไง
แล้วทำไมเราเห็นตัวเองค้างบนฟ้าวะ เรา เราน่าจะค้างเองเปล่า
เออเราตายแล้ว
โอ้ เราเห็นด้วย
เอาเฮ้ยค้างอะนูไอ้ค้างอะนูไอ้ค้าง
ปิง เกมปิง
ไม่เน็ตเองบินเหรอ
ไม่เนี่ยเราไม่ได้บินนะอยู่ดี
เฮ้ยอย่าบอกนะนูบนั่นไงหายไปแล้ว
ๆเซิร์ฟมันก็ ค้างไปเลย
เพื่อนกูหายไปเลย
อยู่ดี ๆเซิร์ฟมันก็ค้างไปเลย
เอาแล้วเพื่อนกูหายไปเลยนูบเร็วๆเข้าด่วนเลยนูบเร็วๆเข้าด่วนเลยนูบ
<chuckles> ตัวมาแล้ว
จูก่อนจูก่อนบึ๊บบับบึ๊บบับก่อนขึ้นไปเอ้ามันฆ่าเราอีกโอ้นูบช่วยหน่อยเพื่อน
กำลังเข้า
โอเคกำลังเข้าเอาเอาสรุปนี่คือมึงบินใช่ไหมเพื่อน
รอก่อน ฮะ
ปะโถบินเหรอหลุดเหรอ
มันหลุด อยู่ดี ๆ เกมก็
นึกว่าไม่หลุด
ลอยอยู่บนฟ้า
นึกว่าไม่หลุด มาคุณผู้ชมครับมันใกล้ตายแล้วนี่ไงพูดถึงก็ยังคิดถึง item อยู่เนาะนูบ
ใช่
คือคุณผู้ชมน่าจะเอาง่ายในคลิปนั้นผมรีบทำด้วยแหละแต่จริงๆอ่ะมันมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นนะคุณดูคือมันชวนว่าผมเล่นเกมนู่นนี่นั่นนะผมพี่อ้นครับเมื่อไหร่เกมจะอัปเดตเนี่ย
อืม
Blox Fruits ผมรอนานแล้วโอเคได้ได้แล้วรู้ปะเดี๋ยวเราไปเกาะนู่นเลยคือมันเดี๋ยวเราบินไปเลยแล้วก็พูดไปกับคุณผู้ชมเลยคือแบบน้องแกแบบรออัปเดตนี้นะของ
โอเค
Blox Fruits อ่ะซึ่งก็ไม่ได้เล่นนะครับผมน้องก็ไม่ได้เล่นเพราะว่าทุกครั้งที่น้องแกเอาง่ายเกม Blox Fruits อัปเดตเนี่ยมันจะทักผมมาเว้ยพี่อ้นครับมีของใหม่เข้ามานู่นนี่นั่นมันก็จะบอกแล้วถ้าผมแบบไม่ว่างผมก็จะให้รหัสน้องไปอาทำของเงี้ยนะครับผมนั่นแหละซึ่งผมก็งงไงอัปเดตนี้ทำไมมันมันไม่ทักผมมาเลยนั่นแหละสรุปแล้วเขาก็เสียไปตั้งแต่สองแล้วนะครับผมคือผมไม่รู้ไงมันก็ไม่ทักมานะน้องแกน่าจะไม่อยากให้ผมคิดมากแล้วไม่ไม่อยากให้อะไรละนูบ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 หลอกด้วยด้วยได้ไหม
อ๋อ อ๋อ นึกว่าจะบินไง
ก็คิดถึงนะครับผมคือผมซื้อเกมให้เขาเธอเรียนอะไรเงี้ยเขาโพสต์ในหน้าเฟซนะว่าขอบคุณครับพี่ชายอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยผมก็นั่นแหละมันคือคนแบบเหมือนกับมันอยู่กับผมมาบ่อยๆอ่ะอยู่ Discord ก็เข้ามาสวัสดีครับพี่อ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้นั่นแหละก็ขอให้น้องก็ไปดีอ่ะรักนะเจ้าอ้วนอ่ะเราต้องกวนตีนหน่อยนะครับผมคือมันชอบให้ผมตีนอะไรเงี้ยนะครับผมรักมันตลอดคิดถึงอ่ะคนดูพูดแล้วคิดถึงเนี่ยเย็บกูยัง คือมันพูดอะไรก่อนก่อนมันจะเสียด้วยเอางี้ดีกว่าคนดูมันพูดแบบว่าถ้าผมไม่ได้อยู่อะไรเงี้ยมันพูดหมดอะคนดูง่ายๆมันเหมือนมันฝากผมไว้เรียบร้อยหมดแล้วเออผมเลยคิดถึงเว้ยถ้าผมไม่อยู่แล้วพี่อ้นจะคิดถึงผมไหมอะมันมันบอกผมอย่างเงี้ยคิดดู คิดดูดิให้ทุกคนคิดดูว่ามันคิดถึงไหมผมคิดถึงอยู่แล้ว มานุบ้างเรามาเล่นกันดีกว่าเศร้านานละป้าเพื่อนลุยไอ้นี่ตอบแชทสาวอยู่โอเค
<laughs> รู้อีกนะ
ได้ครับรู้ดิรออะไรอ่ะรู้
<chuckles> รู้อีก
เชื่อเชื่อเชื่อนี้คันคันจุจู่แล้วเนี่ย
<chuckles> โอ้ดู
คุย
ดูคำพูดคำจา
คุย คุยคุยกับสาวในคันจุจู่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ฮะแต่ก่อนไม่มีนะแต่ก่อนไม่มีนะนี่เริ่มคันจุจู่แล้วเนี่ย
โคตรเกรียนอะ
เร็วๆหนูเอามันหน่อยดีหนูเอามันเอามันเอามันเปิดพอ
เอาอยู่
นี่ไงเฮ้ยนึกว่านึกว่าตัวอะไรมา
<chuckles>
เออพุ่งมาเอ้ยกูนึกว่าโปโปอ่ะเมื่อกี้
<chuckles>
นึกว่าใช้ผลโปเมื่อกี้อะไรอ่ะเฮ้ยตกใจหมดเลยอ่ะคุณดูตอนนี้ก็เวลขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมเราอัพด้านของโอ้จะสองร้อยห้าสิบแล้วนะฮะซึ่งยติไม่รู้ว่ายังเกิดหรือเปล่ายังไม่ได้เกิดเนาะยังไม่เกิดหรือเปล่า
เกิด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 เนี่ยมันอยู่ข้างล่างเนี่ย
โอ้ชิบหายแล้ว
มันนอนลงแล้วไม่รู้อ่ะ
ไหนวะนู้ไม่เห็นเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนอนทำอะไรตรงเนี้ย
เออว่ะเฮ้ยเดี๋ยวค่อยตีเดี๋ยวค่อยตีตึ๊บโอเค มันก็คิดถึงเนาะ มันไม่ได้มาเห็นอะไรเอฟเฟกต์ใหม่ๆของ Blox Fruits อะเนาะ mastery ขึ้นยากแล้วว่ะนูบ
มันใช่แล้วแหละมันไอพวกนี้มันกิกกี้เอง
น่าจะฟาร์มให้มันเสร็จๆตรงนู้นเลย
<chuckles>
อันนี้เออเก้าเก้าละโอเคเลี้ยนลิงอะ
อ๋อไอเมื่อกี้มันมีตัวใช้น้ำแข็งมาตีตาย
ฆ่าใช่ไหม เฮ้ยตีไม่เข้าแล้วครับชิวแล้วบอดี้บอดี้ชิวบอดี้
โอ้โหมันเก่งเลย
ไม่เห็นเก่งเลยอะ <laughs> หลังจากเนี้ยไม่เห็นเก่งเลยก็บอกเลยไม่เก่งอะไม่เก่งอะโนคือผมจะฟาร์มข้างล่างนะคนดูครับไม่อยากไปข้างบนนะครับผมเพราะข้างบนมันสูงหนาวเกินนะครับผม
<chuckles> <chuckles>
หนาวเกินไปไม่อยากไปนะครับผมโอเคเอาต่อเพื่อนเอาต่อเนี่ยเอฟเฟกต์ก็สวยขึ้นนะผมเห็นไหมเอฟเฟกต์โลเกียมันดูแบบ
มีเสียงด้วยอ่ะ
มันดูมันดูเป็นไฟแบบเฮ้ยมันดูเป็นไฟแบบเท่อะคนดูมันเป็นไฟที่แบบเฟี้ยวอะไหนๆลองไม่ตีอะ เนี่ยโห เสียงมันดูหนักแน่นเนาะบุ่มบุ่มวะ
ใช่
เอาเรื่องเอาเรื่องใช้คูณสองก็ฟาร์มมันดีนะคนดูเกมเนี้ยเอาจริงถ้าเกิด เอาง่ายเอาผมผมกล้าพูดเลยคนไทยอ่ะเด็กไทยอ่ะบางคนอ่ะเขาใช้โปรกันมันก็สนุกไหมผมไม่รู้ว่ามันสนุกไหมนะผมไม่เคยใช้ไงไอ้นูบใช้ใช้สนุกไหมเพื่อน
โอ้โห มันโยนให้แบบนี้เลยเหรอไม่ดีเลยนะ
เก่งเล่นเก่งเล่น คือผมไม่รู้นะว่าเอางี้ใครบอกว่าสนุกก็คอมเมนต์แล้วกันผมไม่เคยใช้นะแต่ผมคิดว่าผมฟาร์มเงี้ยมันมันดีเว้ยมันมือมันตีนนะผมผมรู้แต่เอาจริงนะ
ไม่รู้เอาแล้วแต่ความสนุกของแต่ละคน
ใช่ แต่เอาจริงนะมึงเปลืองเวลาผมเปลืองมือมึงด้วย <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดว่าโปรก็เด้อแค่คลิกเดียว
โอ้เหมือนเหมือนสนับสนุนนะ <chuckles>
แค่คลิกเดียวปะไปกินเหล้ากินยาได้เลยเอ้ยไม่ใช่ดิไปเดินเล่นได้เลยนะผมอันนี้ตัดไปเด้อฟิล์มเมื่อกี้เซ็นเซอร์ด่วนไม่รู้ว่าจะตัดหรือเปล่า
เออ ใส่ยับใส่ยับแน่
อันนี้เด็กๆดูเยอะไม่ดีไม่ดี โอเคนี่นะครับผมก็เร็วไหมเร็วนะผมถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนนี่เท่าไหร่นะนุ๊บเปลี่ยนไปเกาะเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบอะ
โอ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวเอาชิวๆอยากใช้มังกี้นั่นน่ะมังกี้ดีดากอนอ่ะตอนเนี้ย
<chuckles> มันยังไม่มีผลมันเลย
ไม่ใช่ <laughs> skill บังเอ้ย
<chuckles>
skill นี่แหละ skill บอลนี่แหละชอบตั้งมั่วๆเว้ย
มังกี้ดีดราก้อนเนาะ
คนดูอาจจะงงนะบางทีผมพูดอะไรเงี้ยบางทีผมพูดกวนส้นตีนเว้ยเออง่ายๆเลยโอเคขอปิดแล้วกันเสียงมันน่ารำคาญนะผมไม่ได้รำคาญหรอกเสียงมันดังไม่ได้ยินเสียงผมเสียงผมมันหล่อตัวอีกตัวอีกตัวบูมเรียบร้อยนะก้อนหนึ่งเฮ้ยได้แล้วว่ะนูบได้แล้วว่ะ
<chuckles>
skill ดีกี้มาแล้วว่ะเออมาแล้วมาแล้วเฮ้ยตีจะตีดีรออะไรอะมาดี
ฮะ เอาดิ
มาดี
โซโล่ก็ได้มั้งนะ
เฮ้ยอันนี้มันสามมันเป็นสามขีดเหรอล็อกอะ
ฮะใช่
ล็อก
ๆ ๆสามเหลี่ยม
ก็มาดีก็มาดี มาว่ะมาว่ะมาว่ะนี่คนดู
นี่ จักรพรรดิเพลิงว่ะ
มึงเจอจักรพรรดิเพอเหรอเออเท่เลยอ่ะนี่ไงแล้วมึงดูมันวิ่งดิไปไหนจะไป
<laughs> แม่งโคตรแค้นอะ <chuckles>
โอ้ลูกกูตายก็ดีเออสวยเพื่อนทำดี
อะ <chuckles>
ดีเหลือเกินเดี๋ยวซื้อฮาคิเกาะก่อนดีกว่าซื้อฮาคงฮาคิเกาะก่อนกันเฮ้ยได้ที่เฮ้ยเฮ้ยได้ทายยาตีไว้ดู
ฮะ
เฮ้ยมันมีของ drop ด้วย
ใช่
เฮ้ยไอ้นี่เพิ่งรู้ตกใจนะผมตะโกนดังไปหน่อยดูดูนุ
มีขนมันหรือเปล่าวะ ฮะ
เอ้ามันเป็นชิ้นส่วนของมันเว้ยไอเวนเอ้ย
หัวมันอะ
มันคือชิ้นส่วนเออนึกว่าเป็น item ที่แบบใช้ได้เว้ย
อ้าว
อีกห้าเวลนะครับผมก็เสร็จสิ้นละภารกิจในวันนี้บูมคือโหดนะตึงนะคนดูลองทำแบบตามว่าผมได้นะสุ่มผลฟาร์มเวลอะเนาะนุ่มเนาะแค่ฟาร์มเล่นๆดูนะผมแบบทำ
ใช่ เลเวล หนึ่งก็ สุ่มมาได้ไง
เออใช่รหัสแบบเออว่ะเลเวลหนึ่งมันไม่ได้ต้องเอาเพื่อนมาด้วยเอาไงคือคนดูก็ลองลองแล้วกันสนุกนะผมแล้วก็ใช้โค้ดคูณสองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมทำคลิปโค้ดคูณสองอยู่นะคนดูรอก่อนรอก่อนขี้เกียจทำแต่เอาจริงทำตอนนี้ก็ได้ <laughs> หนึ่งนาทีจบ <laughs>
<chuckles>
หนึ่งนาที
โอ้โฮ
พอละเออ
มันมีอะไรวะ <laughs>
ไม่มีอะไรเลยอ่ะอ่าโอเคก็ถือว่าได้นะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับผมสำหรับผลไฟเพราะว่าเป็นผลที่ฟาร์มดีเลยนะครับผมตอนนี้แต่ว่าต้องมีเพื่อนนะแต่คนเดียวก็ได้นะนุ๊บ
แต่มันก็จะช้าหน่อย
ช้าหน่อยช้าเพราะว่ามันเป็น
ไปคนเดียวก็ต้องไปหลายเกาะ
แนะนำให้เพื่อนแบบว่าเอาเพื่อนมาจะไปฟาร์มข้างบนไหมเพื่อนลองฟาร์มข้างบน
<chuckles> นายเป็นเด็กเกาะเบาะ
เฮ้ยช่วยข้างล่างเสียงผมเปลี่ยนขอโทษด้วยนะผมนอนสองชั่วโมงจริง
เออ มันสั่นได้สะใจดีว่ะ
มันแบบเออสะใจดี
ดูแรงขึ้น
มันหลายตัวเลยแล้วก็เดี๋ยวใช้ skill เดียวไงมันมันไงนุ๊บแล้วกูเปิดเสียงตอนข้ามเลยทำอะไรได้เหรอ ทำอะไรได้เหรอกูมาเนี่ยนุ๊บทำอะไรได้เหรอ นี่ไง นี่ไง skill เดียวเลย ตายซะไงนุ๊บมันตึงจริงเลย <coughs> อีกสองอีกสี่ตัวนะผมเดี๋ยวรอเนี่ยมอนข้างบนเนี่ยมันจะเกิดนานนะนุ๊บ
ใช่ แล้วก็มีน้อยด้วย
มีน้อยแล้วก็ให้น้อยนะผม งงกูยังงงเช่นผมเนี่ยให้เยอะมากนะผมจะขายบ้านทิ้งละคนดูก็พี่เอิญครับขอของหน่อยครับเพื่อนครับซื้อโยนนุ๊กให้หน่อยครับ เออมันเหนื่อยเนาะนุ๊บเนาะ โอเคคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
<laughs>
subscribe ด้วยแล้วกันนะครับขอประมาณ
ไปอีกตัวไหม
สองพันไลค์แล้วกันคลิปนี้นะครับผมโมมาเอาแม่งอีกตัวเลยละกันเรียติไหนๆก็เกิดละนั่นแหละครับคนดูก็ขอบคุณมากคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะจ๊ะโอเคก็เดี๋ยวผมจะปิดปิดฉากก่อนปุดฉากก่อนสู้กับหำนี่ก่อน นี่ นี่ไม่โดนคาคิไง เราไม่โดนไงเราโดนนิดหน่อย มาดิ
น่าจะทำมันติดไฟด้วยนะ
มันไม่ติดหรอกเนาะ
ใช่
ถ้าติดโกงเกินพูดจริงโกงเลยอะเหมือนแมกมาอะไรเงี้ยแมกมาติดปะวะนุ๊ก
เผารัวๆ น่าจะติดนะไอ้ skill ยิงรัวๆติดปะวะนั่นของ King Legacy ปะวะ <laughs> เธอของ King Legacy นี่หว่าที่มันติดไฟอะ
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าติดมันส่งจริงเลยนะ
ใช่
โอเคไปแล้วคนดูครับบ๊ายบายรักนะครับรหัสนี้อยู่ใต้ล่างคลิปนี้